ผมว่าประชาชน ผมไม่สนใจใครทั้งสิ้น เพราะผมทำเพื่อประชาชน ผมไม่ทำเพื่อฝ่ายไหนนี่นะ ผมยังไม่ได้ห่วงตัวเองเลยสักนิดเลยเนี่ย คุณไม่ห่วงผมเหรอ ประเทศชาติคุณก็ไม่ห่วง ผมเองเข้ามาทำอะไรเยอะแยะให้คุณ คุณก็ไม่ห่วงอีก แล้วตกลงมันจะอยู่กันยังไงอะ
ชีวิตใครใครก็รัก ผมรับผิดชอบเขา รับผิดชอบทหาร รับผิดชอบเมียเขา ลูกเขา ผมจะรักษาให้มันสู้กันไปทำไม เพื่อจะซื้ออาวุธ คิดอย่างนี้เนี่ย คิดได้ยังไง ถ้าคิดอย่างนี้ ผมว่าพูดไม่เหมาะจะพูดกันในนี้หรอกครับ หรือที่ไหนก็ตามแต่ ชีวิตคนใครก็รัก ผมเป็นทหารมาเก่า ลูกน้องทุกคน ชีวิตเขา พาเขาไปรบ เขาตายแล้วใครรับผิดชอบ ผมด้วย คิดอย่างนี้สิครับ ผมถามว่าแล้วใครจะไป ไม่มีทหารใครจะไป ไม่มีทหารเกณฑ์ แล้วใครจะไปรบ นี่แหละภาคใต้เป็นอย่างนี้นะ ถ้าเอาคนมาแล้วถึงเวลาเอามีรบมีสงคราม แล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบ ผมถามจะกล้าไปรบไหม เขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหาร เพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าข้างหน้าตาย เขาก็ไป เพราะว่าอะไร เพราะเขาเชื่อมั่นในผู้บัญชาว่าไม่ทิ้งเขา ครอบครัวได้รับการดูแล การเยียวยาภายหลัง นี่คือหลักการของการเป็นผู้นำ ต้องนึกถึงชีวิตเขาทุกเรื่อง ยามปกติต้องดูแลเขา มีบ้านอยู่ มีน้ำ มีสาธารณสุขโภคพื้นฐานในค่ายได้ให้เขา เพื่อจะเรียกเขามาใช้งาน 24 ชั่วโมง นั่นคือทหาร ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกครับ ทั้งหมดอะ เรียกเมื่อไหร่มันก็ไม่มา เอาละครับ ขอโทษนะครับ วันนี้ไม่ตั้งใจจะไม่พูดรุนแรงนะ พอดีมันพูดเรื่องการสู้รบไง ก็ต้องเอาหน่อยนะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปพักข้างนอกนิดนึง ลดอารมณ์นิดนึงนะ ขอไปทานน้ำหน่อย คอแห้ง ขอบคุณจ้ะ